บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากจิตอาสาโครงการน้ำใจไทยเบฟคนไทยให้กันได้กับการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ด้วยวิกฤตการณ์น้ำท่วมที่พี่น้องชาวไทยกำลังประสบอยู่นี้ก่อเกิดเป็นพลังมวลชนเพื่อช่วยเหลือกันและกันนั่นคือจิตอาสา
ดีใจที่ได้เห็นอยุธยาน้ำลดลงนะคะอย่างที่วัดใหญ่เนี่ยเขาก็ขาดของแล้วก็แถมปกติท่านหลวงพ่อก็บอกว่าไม่เคยท่วมเลยวัดใหญ่ปีนี้เป็นปีแรกที่ท่วมเพราะฉะนั้นทั้งพระทั้งแม่ชีทั้งประชาชนเนี่ยเดือดร้อนกันหมดก็ได้มีโอกาสนำถุงน้ำใจไทยเบฟนะคะมาแจกกันด้วยค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจที่ได้กลับมาเยี่ยมอยุธยาแล้วก็มาช่วยชาวอยุธยาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
และด้วยพลังแห่งการให้ที่ยิ่งใหญ่นี้บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชนได้รวมตัวกับภาคีพันธมิตรและเหล่าจิตอาสาเดินทางไปให้ความช่วยเหลือและให้กำลังใจแก่พี่น้องผู้ประสบภัยชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยน้ำดื่มและเครื่องอุปโภคบริโภค
สุขใจมากๆที่ได้มาช่วยเหลือกันครับ ก็ถ้าใครที่บ้านน้ำยังไม่ท่วมนะครับ เชิญครับ เราสามารถมาช่วยกันได้ครับ
ดีฮะดีที่ไทยเบฟยังมองเห็นตรงนี้ว่ายังมีคนที่อยู่ ส่วนข้างในก็ยังมีอีกเยอะฮะที่ยังไม่ได้ขอขอบคุณมากครับที่ยัง เห็นในส่วนตรงนี้ ที่ประชาชนในรอบนี้ยังยังยังต้องการอีกเยอะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนหรือคุณจะเป็นใครการช่วยเหลือและการให้นับเป็นอีกหนึ่งน้ำใจที่คนไทยทุกคนมีให้กันอย่างน่าภาคภูมิใจ ไทยเบฟขอบันทึกจิตอาสาโครงการน้ำใจไทยเบฟคนไทยให้กันได้กับการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน